วันนี้คุณยายพาทำต้มปลาร้าขนุน หอมเครื่องเทศ รสชาติกลมกล่อม กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ คุณยายจะใช้เป็นขนุนสุกห่ามนะคะ เราจะใช้ทั้งเนื้อขนุนแล้วก็ซังขนุนเลยค่ะ นำมาปอกเปลือกแล้วก็นำมาหั่นแบบนี้นะคะ เอาเม็ดตรงกลางออกค่ะ แล้วเราก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำเลย เราจะใช้ขนุนทั้งหมด ห้าร้อย กรัมนะคะ คุณยายเล่าให้ฟังว่า ตอนสมัยคุณยายเด็กๆ คุณแม่ของคุณยายทำให้กินนะคะ แล้วก็อร่อยมาก มาทำในส่วนของเครื่องแกงค่ะ คุณยายจะใส่ผิวมะกรูดลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำ ตะไคร้ซอย ประมาณ สองช้อนนะคะ จากนั้นก็ตำให้แหลกเลยค่ะ เติมกระชายลงไป ตามด้วยหอมกระเทียมค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลย โขลกจนหยาบๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาตั้งหม้อใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เราใช้กะทิทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็นำเครื่องแกงที่เราตำไว้ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดจนกะทิแตกมันเลยนะคะ จากนั้นเติมเนื้อหมูลงไปค่ะ ผัดจนกว่าเนื้อหมูจะสุกเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมเนื้อขนุนลงไปเลยค่ะ เราก็จะต้มต่อไปจนกว่าเนื้อขนุนเขาจะสลดลงนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยรสดีหมู ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าขนุนเขาจะมีรสหวานอยู่แล้ว เราจะไม่เติมน้ำตาลนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกลงไป แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย รสชาติก็จะคล้ายๆกับต้มปลาร้าหน่อไม้นะคะ แต่ขนุนจะมีกลิ่นที่หอม อร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ ข้าวหมดหม้อค่ะ